เมื่อวันอังคารที่ 11 มกราคม 2565 ณ บ้านฝ่ายนา หมู่ที่ 2 ตำบลมะมุ อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระนอง ได้ดำเนินโครงการอนุรักษ์ สืบสาน ประเพณีการทำขวัญข้าวจังหวัดระนอง ทั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ซึ่งกำลังจะสูญหายไปจากชุมชนให้คงอยู่ต่อไป เนื่องจากอาชีพเกษตรกรรมด้านการทำนาได้ลดลงไปจากอดีต ประกอบกับปัจจุบัน ชาวนาได้อาศัยการปลูกข้าวด้วยวิถีนวัตกรรมใหม่ ซึ่งส่งผลทำให้การทำนาแบบโบราณแทบจะไม่มีให้พบเห็น ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากนางเพ็ญศรีรสสุคน ปลัดอาวุโส รักษาราชการแทนนายอำเภอกระบุรี เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆ รวมถึงผู้นำชุมชน เกษตรกร และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง สำหรับการจัดกิจกรรมดังกล่าว จะเป็นแนวทางสำคัญในการอนุรักษ์วัฒนธรรมที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ และก่อให้เกิดความสามัคคี ตลอดจนทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งต่อไป